พังน้องพลอยหางแกด้วนนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องน้องวายุนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาที่บ้านตะกลางนะครับ มาที่บ้านพักของวายุนะครับ อันนี้ มาถ่ายน้องพลอยนะครับผม ให้ดูน้องพลอยนะครับ เป็นญาติของวายุนะครับพายวายุเองนะครับผมวันนี้เจ้าของมาอยู่นะครับ ไปหาตัดหญ้าช่วงเช้าๆนะครับผม น้องพลอยเนี่ยมันอยู่สงสัยนะครับ เหมือนกับจะท้องครับ แต่ท้องก็ใกล้จะออกแล้ว ประมาณ3 เดือนข้างหน้านี่ก็ คิดว่าน่าจะคลอดนะครับ ดูนะครับ ดูข้างๆเหมือนกับท้องเลยนะครับผม นี่นะครับ อยู่โครงการคชอาณาจักรเหมือนกันนะครับ ส่วนนู้นก็บ้าน ของพลายสมปองหรือว่าสมคิดนะครับ ชื่อเล่น นี่พังน้องพลอยนะครับ ดูข้างๆท้องก็ น่าจะท้องนะครับนี่ พังน้องพลอยหางแกด้วนนะครับผม เมื่อไปทัวร์แขกที่พัทยาก็ได้เกิดการชนกันนะครับ น้องพลอย ได้เสียหลักครับ ตัวอื่นก็ได้เลยกัดหางครับ ส่วนบ้านของน้องพลอยก็นี่ครับหลังนี้ และนู่นก็บ้านของพลายวายุนะครับ ติดกันนะครับ แต่วายุไปอยู่บ้านยางนะครับผม วายุไปอยู่บ้านยางนะครับ ดูหน้าน้องน่าจะท้องนะครับ นี่ควานก็ช่วงเช้าๆก็ไปหาตัดหญ้ายังไม่มาเลยนะครับให้ผม โยนหญ้าให้นะครับ ผมมาตัดหญ้าที่บ้าน ก็เลยโยนหญ้าให้นะครับ ดูน้องพลอยกินหญ้าไปพลางๆก่อนนะครับผม เป็นญาติกันกับพลายวายุเองนะครับ นี่ก็พลายสมปองครับหรือว่าสมคิดนะครับควานก็ไปตัดหญ้ากับน้องพลอยนะครับผม นี่ก็มันช้างญาติผมนะครับ ที่อยู่ร่วมกัน แต่ว่า มันก็แก่แล้วครับพวกตัวนี้แต่ผมก็เลย ต้องเอาวายุไปอยู่บ้านยางครับกลัวติดโรคนะครับผม พลายสมคิดงายาวเลยครับ อายุก็ย่างเข้า ประมาณ30ต้นๆนะครับผม ควานยังไปตัดหญ้าอยู่นะครับ ถ้าการตกมันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม ถ้าไม่ตกมันก็ไม่เป็นไร